ราศีสิงห์สัปดาห์นี้นะครับ การงานได้ไพ่ Lover ไพ่แห่งความรัก สามารถตีความได้ว่าการงานเวลาที่ลำบากหรือเกิดปัญหา อย่าคิดแก้คนเดียวนะครับ เพราะจะมีคนใกล้ตัวคอยสนับสนุนทำให้ปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ใบต่อมาคือการเงินได้ไพ่ทานบารมี สามารถตีความได้ว่าใครเข้ามาขอให้ช่วย สามารถช่วยได้เท่าที่ไหว แต่ในเมื่อเป็นไพ่ทานบารมีครับ คือต้องไม่คิดหวังผลตอบแทนที่จะได้รับกลับมา ประมาณว่าช่วยด้วยใจเท่านั้นครับ หรืออาจตีความอีกอย่างได้ว่า ควรแบ่งบางส่วนไปทำบุญทำทานบ้าง จะได้มีสิ่งดีๆ ย้อนกลับมาครับ ใบสุดท้ายคือความรัก จากหน้าไพ่จะเห็นเป็นรูปคนกำลังเก็บเหรียญและเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง จึงสามารถตีความได้ว่า ความรักบางเรื่องพูดเยอะไปไม่น่าจะเป็นผลดี เก็บเอาไว้ในใจบ้าง น่าจะดีกว่าครับ